สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เอสเธอร์และก็ทีมงาน Realtor เชียงใหม่นะคะ พาคุณผู้ชมมาชมบ้านวิลล่าเป็นพูลวิลล่าในเขตสันทรายเชียงใหม่ค่ะ ด้านในมีความเป็นเอกลักษณ์เดี๋ยวเรามาชมด้วยกันนะคะ ขอเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เอสเตอร์พาคุณผู้ชมมาดูบ้านที่น่าอยู่อีกหลังหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ในเขตของสันทรายค่ะ ซึ่งระยะทางจากบ้านหลังนี้นะคะ ไปถึงที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหรือว่าอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ เพียง 10 กิโลตำแหน่งบ้านหลังนี้นะคะ สะดวกมากที่จะไปยังตลาดนะคะ แล้วก็ไปยังโรงพยาบาลสันทราย แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่นี่ รวมทั้งร้านอาหารมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารต่างชาติ หรือว่าอาหารยุโรป อาหารไทย อาหารเหนือและอีสานค่ะล้อมรอบบริเวณนี้นะคะ ตอนนี้อยากพาคุณผู้ชมเข้ามาชมบ้านหลังนี้ก่อนนะคะ ระหว่างที่เราไปดูบ้านด้วยกันนะคะเอสเตอร์จะอธิบายไปให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ ว่าที่มาของบ้านหรือลักษณะเป็นอย่างไร เรามาดูด้วยกันค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในส่วนของห้องโถงนี้นะคะ การออกแบบของบ้านหลังนี้เนี่ยจะเห็นว่าโถงเนี่ยที่สูงอย่างนี้ แล้วก็ทำ wall หรือว่ากำแพงเนี่ยเป็น 2 ชั้นเป็น double wall นะคะ การออกแบบและดีไซน์รวมทั้งการก่อสร้างนะคะ ก็เป็นสถาปนิกและก็ทีมก่อสร้างหรือบริษัทก่อสร้างของฝรั่งเศสค่ะ ลักษณะของตู้แต่งหนังสือตรงนี้นะคะ ก็จะ match กับลักษณะของบ้าน ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้บริเวณนี้ค่ะ มีพื้นที่ที่กว้างทั้งหมดเนี่ยเชื่อมต่อไปยังห้องนอนใหญ่แล้วก็ห้องนอนรับแขกนะคะ ตอนนี้เนี่ยเมื่อเราเดินมาทางฝั่งซ้ายมือของบ้านนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวยุโรปลักษณะของฝรั่งนะคะ ฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะให้ห้องครัวสะอาดอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บจานชาม ตู้ใส่ของใช้ในครัวนะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะทำให้ดูมีความเรียบร้อย เพราะว่าเมื่อเขาใช้เสร็จก็จะทำความสะอาดแล้วเก็บเข้าในตู้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องเก็บของใช้ในครัวเราเรียกว่าออฟฟิศของแม่บ้านค่ะ ของที่เก็บไว้ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นของใช้ในบ้านนะคะ ของใช้ในครัว ด้านบนก็เช่นกันค่ะ เมื่อไหร่ที่มีจัดงานสังสรรค์นะคะ ก็มีของครบเลยอยู่ที่นี่ค่ะ เมื่อคุณผู้ชมหันหน้าเข้าบ้านนะคะ ด้านซ้ายของบ้านก็จะเป็นส่วนของห้องนอนแขกค่ะ หรือว่าจะเป็นห้องนอนของเด็กๆลูกๆนะคะ ส่วนของห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็ลักษณะการแต่งห้องนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของสีขาวฟ้า เหมือนกับว่าเป็นลักษณะของสะอาดสบาย แล้วก็เมื่อมองออกจากห้องนอนใหญ่นี้นะคะ ห้องนอนนี้นะคะ เป็นห้องนอนที่ใหญ่พอสมควร ก็จะเป็นห้อง รับแขกหรือว่าโซนของระเบียงด้านนอก ซึ่งเชื่อมกับสระว่ายน้ำแล้วก็สวนค่ะ สำหรับห้องนอนใหญ่นะคะคุณผู้ชม เซตเฟอร์นิเจอร์ที่ได้แต่งไว้นี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของการจัดเซตเฟอร์นิเจอร์นะคะ ตรงนี้เนี่ยการออกแบบของในห้องนอนใหญ่ ก็จะมี ความโปร่งโล่งเพื่อรับอากาศเย็นๆจากตรงส่วนของสวน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่ามีความเชื่อมต่อมี texture ในจากห้องนี้ไปยังข้างนอกเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วจากตรงนี้เองเนี่ยเราก็เดินเชื่อมมาที่ห้องน้ำค่ะสำหรับห้องน้ำนี้นะคะ เป็นห้องน้ำที่มี walk-in closet อยู่ในตัว ส่วนของตู้ walk-in closet นะคะ ได้ดีไซน์ไว้ให้เป็นแบบติดกับผนังเลยค่ะ ก็มีความเป็นเอกลักษณ์ค่ะ เชื่อมต่อจากห้อง walk-in closet นะคะ ก็คือห้องน้ำ master ค่ะสำหรับห้องน้ำ master นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยทางเจ้าของก็ได้ทำฟังก์ชันของส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็ส่วนของ โต๊ะแต่งหน้า ซิงค์ล้างมือนะคะ ไว้อย่างลงตัวแล้วก็มีขนาดใหญ่มากนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นส่วนของอาบน้ำ shower ด้วยฝักบัวนะคะ เจ้าของเนี่ยได้ออกแบบให้ฟังก์ชันแต่ละอย่างเนี่ยค่ะ มีฟังก์ชันที่แยกจากกัน แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้โซนเปียก มาทำความสกปรกให้โซนแห้งนะคะ ก็ทำระดับไว้อย่างพอดีพอดีค่ะ ประมาณ 7 เซนติเมตรนะคะ ส่วนฝั่งตรงนี้นะคะ ส่วนของโซนแห้งเนี่ยพื้นจะเสมอกันไปเลยกับห้องนอนค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าสุขภัณฑ์กระเบื้องไม้เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ที่ทางเจ้าของได้คัดสรรมาอย่างดีโดยการปรึกษาสถาปนิกล้านนาค่ะ และส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของ อ่างอาบน้ำแบบจากุชี่นะคะ ขอบเนี่ยแต่งด้วยไม้จริงเป็นไม้เนื้อแข็ง และก็มีกระจกซึ่งสามารถเช็ควิวไปยังสระว่ายน้ำและสวน ซึ่งส่วนของสวนนั้นนะคะ มีพื้นที่เพิ่มจากเนื้อที่งอกอีกประมาณ 100 ตารางวาค่ะ คุณผู้ชมคะ เมื่อเดินออกจากห้องน้ำของห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นส่วนของระเบียง แล้วก็สามารถที่จะเดินเชื่อมไปว่ายน้ำหรือเดินไปเลยค่ะ ไปว่ายน้ำตรงนี้ได้เลย ส่วนเมื่อคุณผู้ชมเดินมาทางฝั่งนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าห้องนอนใหญ่เนี่ยก็จะมีประตู ตรงนี้เป็นบานเฟี้ยมนะคะ บานพับได้ในตอนกลางวันถ้าอยากรับลมรับแดดนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดเลย แต่ว่าถ้าช่วงไหนที่มียุงตอนเย็นๆนะคะ ก็สามารถปิดตรงนี้ได้ค่ะ ตรงนี้เปิดเข้าหากันได้หมดเลยนะคะ ส่วนของห้องนั่งเล่นและส่วนของโซนนั่งเล่นด้านนอกก็เหมือนกันค่ะ เชื่อมต่อลงตัวกันมากเลยค่ะคุณผู้ชม เมื่อเชื่อมจากระเบียงบ้านนะคะ ก็จะเป็นส่วนของสวนและสระว่ายน้ำแล้วค่ะ ส่วนของสระว่ายน้ำนี่นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเดินเชื่อมลงมา แล้วก็ลงสระที่นี่ได้เลย ที่นี่ได้ทำทางเชื่อมลงเดินลงสระได้อย่างสบายเลยค่ะ ลักษณะของสระนะคะ เป็นลักษณะของสระเกลือ แล้วก็ที่นี่นะคะมีความกว้างถึง 5 เมตร แล้วก็ยาว 10 เมตรค่ะ ดูเหมือนจะกว้างกว่านั้นด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสวนและพื้นที่ของบ้านนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมดถึง 238 ตารางวา และพิเศษกว่านั้นนะคะสำหรับที่ดินและบ้านหลังนี้นะคะ มีที่งอกด้วยค่ะสำหรับที่งอกอีก 100ถึง120 ตารางวานี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้สอยได้เลย เนื่องจากว่าได้รับการอนุญาตจากผู้นำท้องถิ่น แล้วก็ชุมชนเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพื้นที่สวนรอบๆ แล้วก็พื้นที่งอกด้วยกันนะคะ เชิญเลยค่ะ
หากคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาดูบ้านจริงๆนะคะ ก่อนจะตัดสินใจซื้อค่ะ ยินดีต้อนรับเลยนะคะ สามารถติดต่อที่เอสเตอร์ตามเบอร์โทรติดต่อนี้ หรือว่าทีมงานเรียลเตอร์เชียงใหม่ ตามเบอร์โทรติดต่อและ Contact ID ต่างๆ ต่อจากนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ